สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมสองคนนะครับผมเอกซิบนะครับผม
แล้วก็ผมนิฟอะคูสติกครับผม
ใช่วันนี้เราจะมา reaction เพลงของ
This way นะครับ
ใช่ชื่อเพลงนี้เราไม่ค่อยมั่นใจนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันในเพลงนะครับผม
ใช่แล้ว
ใช่เป็นเพลงนี้ก็เพื่อนๆก็ได้คอมเมนต์ขอกันมานะครับผมและก็ที่สำคัญช่องเราเปิดสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเป็น
ใช่แล้วครับผม
สมัครสมาชิก member หรือว่า วี ไอ พี เป็นแฟนตัวยงของช่องผมก็กดที่หน้าโปรไฟล์ของผมได้เลยใน YouTube นะครับผม
หน้าช่องเลยนะครับ ไปที่ช่องกระซิบ Reaction นะครับผม
ใช่ ใช่เดือนละ แปดสิบ บาท
แปดสิบบาทนะครับ
ใช่ก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่กดสมัครเป็นสมาชิกของทางช่องของเรานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี
ใช่แล้ว
wristband ด้วยครับแจกท่านสมาชิกทุกคนนะครับผม
แจกเอฟ ซี ไปเลยนะครับเดี๋ยว
ใช่ผมใครสมัครสมาชิกเราก็จะแจกเป็น wristband ของทางช่องนะครับผมแต่ตอนนี้เอ่อ
ใช่แล้วครับ
wristband ก็กำลังได้ผลิตอยู่นะครับผมยังไม่เสร็จทีนะครับ
เดี๋ยวแจก เอฟ ซี แน่นอนครับ
ใช่ไปเจอกันในเพลงเลยครับผม
โอเคครับไป reaction กันเลย เราไป reaction พร้อมกันเลยครับผม
This way นะครับผม
This way นะครับ
เปิดคลิปมาก็ว้าวเลยครับผมโอ้นี่น่าจะเป็นซามูไรฮะ
ดาบซามูไรด้วย นี่ This way
โอ้
វង្វេងភពងងឹតស្លប់ដូចជាយប់ងងឹតសូន្យមានតែខ្ញុំនិងពេជ្ឈឃាតអង្គុយទាំងដៃខ្ញុំជាប់ចំណង ក្រណាត់ក្រហម
ซามูไร
ใช่
បាំងនេត្រាមុនពេលដែលគេប្រហារតាំងចិត្តថាពិភពលោកនេះនឹងកើតមានអភិនីហារ Top speed on the road I'm so fucking dope សំឡឹងកាន់តែ
มา เพลงนี้นี่มาแบบทรงออกแนวญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นนิดนิดนึงนะครับผม
ឆ្ងាយចិត្តក៏ណាយពិភពលោកទីបញ្ចប់នៃជីវិតសំឡឹងមើលមុខកំបិតសមានអារម្មណ៍ក៏កាន់តែល្អ
ชื่อเพลงนี้ว่าผมสองคนไม่ไม่
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบแต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ครับ F
ឃើញ មេឃា ក៏កាន់តែ ចិត្ត
เอฟ ซี This way ก็เม้นบอกได้ครับ
ใช่
ស្រឡាញ់
ผมว่า
ใช่
ជីវិត នៅពេល ដែលចិត្តដល់ទីបញ្ចប់បង្វិលឲ្យចក្រវាលទាំងមូលឲ្យវិលត្រឡប់មុននឹងសាកសពត្រូវបានដុតដោយព្រះអគ្គីបំណែកកំទេចកំទីជាផ្សែង
ชื่อเพลงอะไรนะครับ
หน้าหน้าญี่ปุ่น
បង្វិលភពបញ្ញាជាពីត្រឹមតែហេតុធរនេះ I just can't get enough វាទទួលនឹងចិត្តអាក្រក់ខិតជាភិក្ខុ in the U V universe ផ្ដល់អំណាចមកកាន់ខ្លួនឯងដូចចក្រវាលពីដូចជា Napoleon អាចប្រែកាឡាសម្របខ្លួនបានជាចិត្តសយ៉ាងឬដូចជា Hey Captain, just get the fuck out of my planet. ការបែងចែកនៃចក្រវាលកុំមកមកពី and don't cross the line motherfucker. Hey Captain, bring me to the astro. បញ្ជូនជីវិតខ្ញុំដែលមានសល់ឲ្យយក
This way นี่เขาอยู่เท่นะครับผม
ใช่ครับเขาแต่งตัวเป็น
ใช่
นักดาบซามูไร
ใช่แต่งตัวออกแนวญี่ปุ่นแต่ว่าผมเห็นเชือกข้างหลังนี่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับผม
ไม่น่าจะผูกคอนะ
ไว้แขวนผักแขวนปลานะครับ
Like Motherfuck ពិភពនេះសម្បូរទៅតែស្ករបង្វិលភពឲ្យខ្ញុំចេញកាន់តែលឿនកាន់តែល្អមិនចង់នៅមើលរឿងកំប្លែងតែពួកអានឹងវាសំដែងរឿងតដែលតដែលវាគួរឲ្យធុញទ្រាន់ ឃើញធុញទ្រាន់ជាមួយនឹងពួកអាមកពីនៅមកវាធ្វើល្អសឹងថាឲ្យអាចក៏វាស៊ីនៅក្រោយក្រងវាដាក់ និយាយដើម យើងឡើង
ดิดเวย์ป่ะ
อืมดิเวดิเว
វី
เออ
เพลงเพลงนี้ไอไอเพลงที่เขาร้องเพลงนี้น่าจะเล่าเรื่องซะมากกว่านะเพราะว่า
ใช่ครับ
beat อะไรไม่ค่อยที่จะแบบ เร็วมากเกินไป
มัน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 เป็น
เหมือนกับเล่าเรื่องมากกว่า
beat ใช่ beat เขาเบา
ใช่ใช่
ไม่หนักเท่าไหร่
សត្រូវគួរឲ្យខ្លាចតែនៅចាញ់ ពួកអា បោ ចូលធ្វើល្អជាមួយនឹងពួកអត្តបាយរាប់ពួកវាសុខចិត្តរាប់ ឆ្កែ
ตรงนี้เขาหล่ออ่ะ มีหมาด้วย
សាន់ទុកឲ្យឆ្កែដកចង់ឲ្យវាគៀមព្រោះពួកអានឹងវាប្រកែតោងទាឃើញមកកណោក៏ទឹកក៏ដីសភាពវគ្គនេះកាន់នៅលើផែនដីពួកវាកំពុងតែ
นี่ดูไปดูมานี่ผมคิดว่าเป็นนักร้องเกาหลี
ใช่ครับ
ก็อยู่เหมือนเกาหลีเลย <laughs> รอครับรอ
รอรอตรงนี้รอ
រស់នៅ ជាមួយនឹងអំនួតបង្វិលភពមួយហើយពួកវាឈួត
เกือบจำไม่ได้อะว่า This Way
อืม
นี่
โอ้แฟชั่นเลย
Did we?
โอ้แฟชั่นเลย
นี่
Ooh. Did
การแต่งตัวนี่ต้องยกให้เขาเลยนะ
เขาแต่งตัวขึ้นมาก
ใช่เขาแต่งตัวนี่ตามใจแบบทุกประเทศเลยก็แต่งได้หมดแล้วก็ดูดีด้วยครับผมเขาอยู่เท่
ใช่ครับ เขาเข้าเขาเข้ากับทุกแนวอะ
ใช่ถ้าเรื่องแฟชั่นนี่ผมยกให้กับอ่าอะไรนะ
This way
ดิดเวเลยนะครับผม
បង្វិលភពទៅតាមអ្នកឯងកាន់ដៃប្រយុទ្ធនឹងខ្លួនឯងកាប់កំទេច រាល់ការ ចងចាំដែលខ្ញុំធ្លាប់មានកុំមកចំបែង Leave me alone on the space I just wanna take a
หลายชุดมากอะ
ว้าว
rest កុំមករំខានខ្ញុំកំពុងតែរងាខ្ញុំចង់គេង តែបើមាន ពាក្យលាវិញ្ញាណទី ប្រាំមួយបាន បង្ហាញដួងចិត្តដួងកែវខ្លួនប្រាណចាប់ផ្ដើមបង្ហាញរិទ្ធមិនយូរមិនឆាប់នឹងបង្ហាញការពិតចក្រវាលភ្ញាក់ផ្អើល
นี่ประเทศไหนเนี่ย เท่แต่ว่า
มาลุกหลุดด้วย
បងចង់ ជិតស្និទ្ធ អេអេអេគូកំណត់ឆាយឆាយក្តាំលកយកទាំងបីខងមីនេះដេកចេញបង្ហាញស្នាដៃបំរើម្ចាស់ស្មោះស្ម័គ្រស្លាប់មកក្បត់លាបៃតែគេកំតសម្រាប់គេត្រូវលាផែនដីអត់បតិចិត្តពុកជ្រោដូចភ្លើងលេតបមហច្ចតាពួកក្មេងឡើងទ្រឿងលទ្ធផលចុងក្រោយធ្លាក់ដល់ចុងជើងរងចាំមកកំដល់លត់ក្មេងក្អេងក្អាងដាក់វាបញ្ឈរភ្នែកដោយតំលីភ័តាពួកវាកំពុងស្វឹងនឹងអំនួតឡើងចោលស្រស់ថ្មដាក់មុខឲ្យពួកនឹងស្វាងយកឲ្យតែមិនទល់ឲ្យគេកសាង
ว้าว
โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม
โอเคครับเพลงก็ได้จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นเพลงของ This Way อีกหนึ่งเพลงที่ทำ เอ็ม วี ได้มาสุดยอดมากนะ
ใช่ครับเพลงนี้ก็
อืม
ดนตรีเขาไม่ค่อยได้หนักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเขาเน้นเขาเน้นเป็นที่ร้องมากกว่า
ใช่ แต่แรปแรปดีนะ
ใช่ครับเขาเล็บดีอยู่แล้ว
แรปดีแรปดีแรปดีมากเลยแล้วก็การแบบเรื่องดีไซน์การแต่งตัวการถ่าย เอ็ม วี นี่ให้ให้เต็มเลยครับ
แต่เขา ใช่เขาแต่งตัวเข้าทุกแนวเลยครับดิดเวย์สุดยอดมาก
ใช่ใช่ โอเค แล้วก็ผมขออีกย้ำอีกครั้งนะครับผมกับการสมัครสมาชิกนะครับผมท่านแฟนคลับท่านใดที่อยากสมัครก็กดเข้าที่หน้าช่องได้เลยใช่ครับ
หน้าช่องได้เลยครับ Krasib Reaction นะครับผม
ใช่ครับเดือนละแปดสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆมีเพลงอะไรอยากแนะนำให้พวกเรา
ใช่ครับ
reaction อีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม
ใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นของ Dit Way เวนดาหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ
ใช่เรา reaction ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณยอด
ใช่แล้วครับ
subscribe ด้วย
ใช่ใกล้จะครบ ห้าพัน sub แล้วครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆ
ใช่
เอฟซีจากกัมพูชาหรือว่าใครก็ตามนะครับใช่ครับผม
ขอบคุณ ใช่แล้วก็ประเทศไทยด้วยครับ โอเคสำหรับวันนี้พวกผมสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
โอเคครับผม สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Krasib Reaction ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
โอเค